น้ำเงินเขรางนครนครลำปางนิ่งแล้ว
ระหว่างนักสู้จากเมือง น้ำดำกาฬสินธุ์ครับเที่ยวนี้จะขอบินกับเมืองรถมาเขรางนครนครลำปาง
ดูซิว่าลูกข้าวเหนียวเจอกับลูกข้าวนึ่ง ข้าวไหนครับ จะแข็งแกร่งกว่ากันครับ
ข้าวเจ้า
โอ้ โอ้ ทีทีผายกันแบบอย่างนี้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านบอกว่าชมแล้วสะใจได้อารมณ์บอกว่ากดช่องห้ากดช่องห้าเจอเขาวงนาวาวีทีตะบอลร่องน้ำแดงเป็นการพายชิงที่สามเรือยาวกลางประเภทขอร่องน้ำเงินเขลางนครนครลำปางเมืองรถมาเรือกาฬสินธุ์กับเรือลำปางไล่บทไม่เบียดกันมามองตามสายตาเสียกุยเจ๊เจ็บไล่บทไม่พี่แต่มองอีกทีอะไรเขลางนครเขลางนครนครลำปางพายแรงแสงน้ำมาแสงน้ำมาร่องน้ำแดงเป็นไงเรือเมืองน้ำดำเขาวงนาวาวีทีสปอร์ตบอกได้เลยว่าไล่ตามมาจะตามทันหรือไม่ทัน
เดี๋ยวนี้เชียงที่สามเหรอ
โอ้นี้ต้องติดตามตามติดครับใครจะมีอาวุธหนักชนิดที่เรียกว่าเป็นมั่นใจโป่งเดี๋ยวจอดร่องน้ำแดงเขาวงนาวาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ให้การสนับสนุนโดยวีทีสปอร์ตสทวิชาที่กระทบจากตลาดโคราชอยู่ในร่องน้ำแดงส่วนร่องน้ำน้ำเงินเรือดีเขลางนครเรือดีเขลางนครจากจังหวัดลำปางเริ่ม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 สไลด์ของด้วยกันคู่ผายโป้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
อันนี้ก็เบียดมาดีนะ
เอาละครับสามร้อยเมตรสุดท้ายโผล่มามาใส่จะพิกันมาหัวจะหลวงบอกว่าลำลงอย่างนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีเรือดีเขาวงเขาวงนาวาเที่ยวนี้เที่ยวนี้ทำตามปะแปะปะแปะปะแปะเหหลังนครก็ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พยายามกดไม่ไปพยายามกดไม่ไปเอาเลยไอ้หนุ่มลงมาไอ้หนุ่มลงมาเหลางนครบอกว่าภายในแจ็คนี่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 
ถ้ามันไม่ฉีกออกนะอย่าฉีกออกนะ อย่าฉีกออกนะถ้าไม่ฉีกออกอาจอาจมีสิทธิชนะ เอออย่า หน้ามันงี้ได้โอเคอย่าเป๋มา
ว่าแล้วไอ้หนุ่มจากเมืองรถมาพายหนีนำหน้าออกมาก่อนครับเสียกุยเที่ยวนี้จะลุยแหลกแต่จะแลกไหวไม่ไหวเริ่มถอดใจเริ่มถอดใจแล้วครับสำหรับเสียกุยครับในนามเขาวงนาวาครับเพราะว่าไอ้หนุ่มเมืองรถม้าเขลางนคร พายลอยหน้านำมาแล้ว
ครับก็ถือว่าเที่ยวนี้ครับ ยันกันมาเต็มที่บี้กันมาเต็มร้อยครับเขลางนครครับร่องน้ำน้ำเงินครับก็หนีเข้า เส้นชัยไปในช่วงสุดท้ายครับครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับเขลางนครจังหวัดลำปางเป็นเรือชนะเขลางนครจังหวัดลำปางเป็นเรือชนะครับพี่น้องครับเรือที่พายมาแล้วขึ้นไปเลยครับ
เออได้ที่สามนี่กลับใส่น้ำอีกไหม กลับอีกครั้งหนึ่ง